สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้แดดดีนะครับ มาดูอากาศตอนเช้าเช้าวันนี้ แปดโมงครึ่งก็ไม่เช้าแล้วครับสายละพระอาทิตย์ ออกละ วันนี้ผมก็ได้ไฟเต็มที่ วันนี้ผมจะพาไป ดูการตั้งค่าของ อินเวอร์เตอร์ขนาด ห้าพัน วัตต์นะครับ มี เอฟ ซี ขอมา ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านผมก็เลยพามาดูบรรยากาศหน้าบ้านผมก่อน วันนี้ พอดีก็มีงานให้ทำด้วย วันนี้ผมมา ต่อไอ้ลูกลอยนะครับ ลูกลอยที่ใช้กับ การเปิดปิดน้ำโดยที่เราไม่ต้องพะวงกับมันนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำแห้งเดี๋ยวปั๊มน้ำผมจะเสีย แล้วก็ไอ้อ่างเนี้ยผมเลี้ยงปลาไปด้วย แล้วหมามันชอบมากินน้ำมันจะแห้งครับ ผมก็เลยต้องใช้การต่อแบบลูกลอย อันนี้ไว้เผื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่ มีอ่างบัวหน้าบ้านครับ อ่างบัวผมก็ดีไซน์ทำเองแบบบ้านๆ เปิดปิดอัตโนมัติ คือถ้าน้ำ น้ำมันแห้งก็มันจะเติมน้ำเองนะครับผม ใส่ปั๊มน้ำ ดี ซี นะครับ สิบสอง โวลต์ อันนี้ก็ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ผมตั้งอัตโนมัติทำงาน แปดโมงเช้า เลิกงาน สี่โมงเย็น ก็ทำแบบบ้านๆนะครับ อันนี้มีดอกบัวด้วย กับอากาศยามเช้า มีปลาหางนกยูง มีปลาหลายสีครับอยู่ในนี้ อ่ะ วันนี้ผมจะพาไปดูการตั้งค่าอินเวอร์เตอร์ขนาด ห้าพัน วัตต์นะครับ ของ Apple Green มี เอฟ ซี ขอมา อ่ะ ไปกันเลยครับผม อ่ะ บรรยากาศหน้าบ้านผม แดดมาแล้ววันนี้แจ่มเลย ไปดูซิว่าผมได้ไฟเท่าไหร่วันนี้ อ่า มาดูช่วงของ แปดโมงครึ่งนะครับ วันนี้แดดดี ไฟก็น่าจะได้ดีครับผม มาดูที่ อ่า หน้า MPPT ตอนนี้ หนึ่งพันแปดสิบ วัตต์นะครับ ยี่สิบ แอมป์ เสียงพัดลมนะครับ เพราะว่า พลังชาร์จมาละ มาชาร์จมา ถ้ามันความร้อนมันเกิดมันก็จะมีพัดลมเป่าความร้อนนะครับ โดยอัตโนมัติ อ่ะ มาดูที่ อินเวอร์เตอร์ ห้า เค นะครับ ของ Apple Green อ่ะ ผมจะบอกวิธีการตั้งค่านะครับ อันนี้สำหรับคนที่ ยังตั้งค่าไม่เป็นนะครับ เพิ่งเริ่มใช้ อาจจะเป็นประโยชน์เป็นข้อมูลนะครับ อันดับแรกเลยโหมดแต่ละโหมดของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ สามารถใช้ไฟ เอ ซี ก็ได้ คือมันมีอยู่ สอง โหมด ใช้ไฟบ้านเป็นหลัก ให้แบตเป็น ยู พี เอส กับใช้แบตเตอรี่เป็นหลัก คือแบตเตอรี่กับแผง อันนี้ผมใช้ไฟแบตเตอรี่เป็นหลักนะครับ อาโหมดการตั้งค่านะครับ กดตัวนี้ค้าง มือผมนี่คือเลอะหน่อยนะครับ เพราะว่าไปทำท่อน้ำมาเมื่อกี้ อ่ากดค้างนะครับ แล้วเลื่อนมา อ้าวต้องกดที่หน้าจอ อ่า มันจะมีโหมดนะครับ โหมดถ้ากดตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าเป็นหลัก อ่า เดี๋ยวผมลองกดดู อ่า เลื่อนไปก็จะเป็นไฟ อ่า อันนี้เป็นโหมด Eco Eco คือถ้าโหลดต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ อินเวอร์เตอร์จะตัดการทำงานนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน อ่า ถ้าเลื่อนไปนี้ก็ใช้ไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ อ่า มาดู ถ้าใช้ไฟฟ้าเป็นหลักปุ๊บ อ่า สลับไปแล้วครับ เห็นไหมครับ ขีดจะขึ้นแบบนี้ ขึ้นยาวเลย คือตอนนี้ใช้การไฟฟ้าเป็นหลัก แบตเตอรี่เป็นตัวสำรอง แต่ว่าแบตก็ยังชาร์จได้อยู่นะครับ อันนี้โหมดในฟังก์ชัน ป้องกันไฟตก ไฟฟ้า เอ่อ เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วเสียหาย อย่างเช่นพวกแอร์อะไรพวกนี้ที่เป็นมอเตอร์ ถ้าไฟตกบ่อยๆ แอร์เราอาจจะเสียนะครับ เพราะว่าผมผ่านประสบการณ์แอร์เสียมาละ อ่า ตอนนี้เราจะกลับมาใช้โหมดแบตเตอรี่นะครับ กดค้างเหมือนเดิม อ่า แล้วกดเข้าไปครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันจะสลับมาใช้แบตเตอรี่แล้วนะครับ ตอนนี้มันโวลต์ที่ตั้งต่ำต่ำสี่สิบ สี่สิบสองโวลต์ มันต่ำไป เราเลื่อนครับ ระบบ สี่สิบแปด ผมตั้งไว้ สี่สิบแปด โวลต์ แล้วก็กด enter ครับ อ่า แบตเตอรี่แรงดันมาที่ ห้าสิบสอง โวลต์ปุ๊บ ไฟจะกลับมาทำงานนะครับ ก็คือใช้ไฟแบตเตอรี่เป็นหลักเหมือนเดิม อ่า เสร็จออกไปครับผม อ่า กด save ก่อนยังไม่ได้ save อ่า save แล้ว ต่อไปเป็นการตั้งค่าของชนิดแบตเตอรี่นะครับ อ่า ก็คืออินเวอร์เตอร์ตัวนี้มันสามารถใช้ เอ ซี มันมี เอ ซี ชาร์จ ก็คือเอาไฟบ้านเข้าชาร์จได้นะครับ แต่ว่าเราต้องมาเลือกโหมดนะครับ ดูโหมดนะครับ แต่ละโหมดของแบตเตอรี่ อ่า อันนี้เจล อ่า อ่า อันนี้ อันนี้เจลนะครับ แต่ผมใช้ลิเธียมไอออนเป็นหลัก เราก็เลือกเอานะครับ ว่าจะเอาแบตเตอรี่ไหนเลื่อนเอา แบตเตอรี่แบบตะกั่วกรด แบบ diff เจลอะไรนี่ครับ อ่า อันนี้ผมใช้ อ่า ลิเธียมไอออนเป็นหลักผมก็ตั้ง คือมันสามารถตั้งได้นะครับว่า อ่า เอาเต็มที่เท่าไหร่ ของผมอ่ะ ตั้งเต็มไว้ที่ห้า ห้าสิบเจ็ดจุดหก แล้วก็ enter ครับ ต่อไปไปโหมดฟังก์ชันไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็คืออะไร ก็คือไฟ เอ ซี ที่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับ เราสามารถตั้งได้ว่าจะเอากี่เปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางคนจะไม่เอาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันแรงไป อ่า มาตั้งได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ถ้าเราจะไม่ใช้ไฟของ เอ ซี มาชาร์จแบตเตอรี่แบตเตอรี่เรา เราก็ตั้งไว้ที่ อ่า off นะครับ อ่า off กด enter นี่คือผมไม่ใช้ไฟบ้านชาร์จแบตเตอรี่ เพราะเป็นการเปลืองพลังงาน เราก็จะเสียค่าไฟเพิ่มไปอีก ส่วนไปโหมดไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเสียง เสียงสามารถปิดได้เวลาแบตเตอรี่ต่ำ มันจะร้องติ๊ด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 แต่ถ้าแต่ถ้าเรารำคาญเราปิดเสียงไปครับ มันก็มี on off แค่นั้นเอง เลื่อนแล้วก็กด enter เหมือนเดิมครับผม อ่าย้อนกลับไป ก็จะมีฟังก์ชันแค่นี้นะครับผม ฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันก็ตั้งค่าไม่ยากครับ กลับมาหน้าจอเหมือนเดิม ตอนนี้ผมเสียบตู้เย็นอยู่ สิบสี่จุดสี่ คิว กับ แปด คิว โหลดอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ อ่าวันนี้ผมก็มาถ่ายคลิปไว้เป็นข้อมูลนะครับ อ่าสำหรับคนที่เริ่มการใช้หรือว่ายังไม่เข้าใจฟังก์ชันของการทำงานของ Apple Green ก็คือ อินเวอร์เตอร์ ขนาด ห้าพัน วัตต์กับ ห้า เค นั่นเอง ตัวนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันโดยที่แบตเตอรี่เราต่ำที่เราตั้งไว้ สี่สิบแปด ปุ๊บ มันจะสลับไปใช้การไฟฟ้าทันทีนะครับ ป้องอ่าป้องกันการเครื่องใช้ไฟฟ้าอ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเราเสียหาย ก็ประมาณนี้ครับผม อ่าวันนี้ผมก็มาถ่ายไว้คลิปไว้เป็นข้อมูลนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ